นางเอกดังเล่นของแต่โดนของเล่นกลับวันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยาค่ะ ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกหก ไอ จี ของเต๋าทีวีพูลที่ชื่อว่า เต๋าทีวีพูลได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอเยอะขอทุกอย่างแต่ไม่เคยแก้ของ คนเล่นของ ของเลยเล่นกลับนางเอกนักร้องดัง เล่นของแต่ไม่ยอมแก้ ณ วันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยาค่ะ ส่วนนางเอกเล่นของและนักร้องดังคนดังกล่าวจะเป็นใครนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองค่ะ